มาร์ทโฟนราคาถูกมากๆ 2,000 ต้นๆเองช่างหนึ่งมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำครับสมาร์ทโฟนราคาเพียง 2,000 ต้นๆครับ ZTE Blade 34 สวัสดีครับช่างหนึ่งมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำครับวันนี้เป็นสมาร์ทโฟนราคาเริ่มต้นนะครับแรม8นะครับรอม64แรม8นี่คือปกติมันแรม4แล้วก็บวกเพิ่มมันมีบวกเพิ่มในรอมอีก4เป็น8แสดงว่าการใช้งานจะต้องลื่นไหลแบบปึ๊บเป็น CPU เป็นแบบว่า8แกน แบรนด์นี้มีชื่อว่า ZTE Blade 34 ครับ เจ๋งดีช่างหนึ่งสั่งมาหลายเครื่องแล้วแหละ เพื่อนๆสั่งมาอีกช่างหนึ่งจะแนะนำต่อนะหน้าจอนี้ใหญ่ถึง 6.6 นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นแบบ HD Plus นะครับ ชัดเต็มตา เป็นสมาร์ทโฟนแบบราคาเริ่มต้นนะครับ แล้วก็สามารถให้คุณพ่อคุณแม่ปู่คุณย่าคุณตาคุณยายใช้ได้เลย หน้าจอใหญ่ แบตอึดไม่ต้องชาร์จบ่อยๆครับไลน์ Facebook อะไรเงี้ย ลื่นปื๊ดปื๊ดปื๊ด TikTok ก็เล่นได้ ส่วนสายชาร์จแบตเตอรี่เป็นสาย Type C นะ ทันสมัยมากๆในราคานี้ สามารถใส่ซิมได้ 2 ซิมนะครับ ใส่ memory card เพิ่มเข้าไปอีกได้นะครับ นี่ไง CPU ก็อย่างที่ว่า 8 แกนสมองนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ถึง 5,000 มิลลิแอมใช้ยาวๆไปเลย มีเคสใสแถมมาด้วยไม่ต้องไปซื้อ เห็นไหม ใหญ่ไหมดูหน้าช่างหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นสี gray นะครับ มันจะมีสีเขียวอีกสีนึง แต่สีนี้มันใช้แบบได้นานไม่ล้าสมัยเนาะ เพื่อนๆสนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือว่าคลิกในตะกร้าเหลืองนะสั่งผลิตภัณฑ์ได้เลยครับ ก็อย่าลืมกดโค้ดส่วนลดหรือว่าโค้ดค่าส่งด้วยนะ มันถ้าเกิดมีก็สามารถกดเข้าไปใช้สิทธิ์ได้เลยครับ กดเลยกดเลยของดีอย่างนี้นะครับ สั่งมาเป็นเครื่องสำรองก็ได้ ส่วนอะแดปเตอร์ที่ให้มานั้น 10 วัตต์บ้าบอ10 วัตต์เลยนะ โอ้คุ้มนะ สนใจผลิตภัณฑ์คลิกในตะกร้าเหลืองได้เลยครับ มีเคสแถมนะฟรีดีมีประกันศูนย์แน่นอน